สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะอัดคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนสมาชิกใน YouTube Channel ของเราได้ดูกันนะครับ วันนี้นะครับผม record วันนิดนึงนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบครับวันอาทิตย์ สิบโมงเจ็ดนาทีสามสิบแปดวินาทีนะครับปีหกสี่นะครับผม กับตรงนี้ เรามีโปรโมชั่นที่ชื่อว่าโปรโมชั่นต้องรีบ โปรโมชั่นต้องรีบครับคือ ราคาจากราคาปกตินะครับจากราคาปกติไซส์เนี้ยนะครับอยู่ที่หน้าสวนเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ผมเอามาจัดโปรโมชั่นเป็นแบบรุ่นลงกล่องให้กับเพื่อนสมาชิกที่จะสั่งซื้อแบบลงกล่องส่งแบบขนส่งเอกชนส่งถึงหน้าบ้าน ในราคาเพียง เป็นโปรนะครับเป็นฟังให้ดีนะเป็นโปรนะสองต้น รวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง แบบนี้ครับ ทรงพุ่มระบบราก สมบูรณ์นะครับเป็นทรงกิ่งกระโดงครับ ระบบรากสมบูรณ์อย่างนี้นะครับหิ้วต้นได้เลย นะครับผม ใบมีความหนามากใบมีความหนามากนะครับเพราะเป็นไม้ที่เลี้ยงแสงจัดนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงแสงจัด แต่โปรโมชั่นนี้นะครับเรามีอยู่สองรุ่นนะครับที่จัด ส่งฟรีนะครับก็คือสองต้น หนึ่งพันห้าร้อย และ สองต้น หนึ่งพัน นี่ผมมาให้ทุกท่านเพื่อเพื่อสมาชิกที่ดูวิดีโอนี้คลิปวิดีโอนี้นะครับได้ตัดสินใจว่าจะซื้อรุ่นไหนผมใช้คำว่ามีไม่เยอะคุณต้องรีบซื้อ รุ่นนี้ครับสองต้น สองพัน บาท ก็จะสูงอยู่ประมาณสักเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักเมตรเอ่อเมตรห้าสิบถึงเมตรเจ็ดสิบโดยเฉลี่ยนะครับนี่ให้ดู ไกลๆกันแบบนี้นะครับให้กับเพื่อนสมาชิกได้ ลองเลือกลองดูเอานะครับว่า อยากจะปลูกตัวไหนดี สูงขนาดไหนที่ที่เป็นเราชอบนะครับที่เราถูกใจ นี่แบบนี้ครับ สองต้นพันห้าแล้วก็อันนี้ครับไซส์นี้สองต้น สองพันกับหมอนทองทรงกิ่งกระโดงนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ S I K I N G P A N D U R I A N เดี๋ยวรายละเอียดนะครับผมจะใส่ข้อมูลการติดต่อไว้บนวิดีโอนี้นะครับ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ เพื่อสมาชิกท่านใดสนใจนี่คือตัวอย่างนะผมมีรุ่นนี้อยู่นะครับ นี่เห็นไหม แต่ไม่ได้เยอะนะมีอยู่ประมาณสองล็อกที่เราจะจัดโปรสองต้นพันห้า และ สองต้น และสองต้น สองพัน นะครับ ให้ดูอย่างนี้สินค้ามีของจริงแน่นอน เพราะเราคือลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ ให้ดูใกล้ๆ ชุดนี้คือสองต้น พันห้า โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นนี้ผมจะจัดเพียงสิบเอ็ดวัน ถึงวันที่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นปีหกสี่นะครับสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ หลังจากตามตั้งแต่เพื่อนสมาชิกเนี่ยดูคลิปวิดีโอนี้ที่ผมโพสต์ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบนะครับ สิ้นสุดวันที่ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะครับเป็นโปรโมชั่น ลงกล่องรุ่นโตสวยๆกันแบบนี้ พร้อมปลูกครับแน่นอน สนใจสั่งซื้อได้ทันทีครับ เพราะว่าคุณจะต้องแข่งกับเพื่อนสมาชิกที่ดูไลฟ์สดของเราก่อนหน้านี้ที่ผมจะถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ ชัดๆครับอีกครั้งหนึ่งผมจะให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งแบบไกลๆนะครับ สองต้นพันห้า สองต้นสองพันเพื่อนสมาชิกเลือกเอาครับ เพราะว่าเราไม่ใช่แค่คนขายพันไม้ ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้น สวัสดีครับ